วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สาวไทยสู้สุดใจพ่ายสหรัฐไปอย่างสนุก หนึ่งถึงสาม เซต วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ทัพนักตบสาวไทยพ่ายสหรัฐอเมริกาไปอย่างสุดมัน หนึ่งถึงสาม เซต การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองเกซอนซิตี้ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้โดยจากทั้งหมด สิบหก ทีมจะคัดเอาทั้งหมด แปด ทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ สิบสี่ ของโลกลงสนามเกมสุดท้ายในช่วงสัปดาห์ที่ สอง กับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ทีมเบอร์หนึ่งของโลกซึ่งจากสถิติ ห้า ครั้งหลังสุดที่พบกันเป็นทัพสาวมะกันที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด เซตแรกสาวไทยออกสตาร์ทได้ดีหาจังหวะทำเกมรุกได้อย่างจะแจ้งหลายครั้งจนเกมรับของทีมสหรัฐถึงกับปั่นป่วน ไทยขึ้นนำทีมสหรัฐไปหลายแต้มก่อนจะเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด เซตสองทีมสหรัฐเปลี่ยนตัวผู้เล่นและแผนรุกใหม่หมด ซึ่งเซตนี้สามารถแก้เกมได้ดีโดยเฉพาะการบล็อกและขึ้นตบหัวเสา ทำให้เอาชนะทีมไทยไปได้ สิบสามถึงยี่สิบห้า เซตสามเกมเป็นไปอย่างสูสีไทยปรับเกมรับที่ผิดพลาดจากเซตก่อน จนมีความเหนียวแน่นขึ้นทั้งสองทีมผลัดกันนำผลัดกันตาม ก่อนที่สุดท้ายสหรัฐจะเบียดเอาชนะไปได้แบบสนุก ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เซตสี่ทั้งสองทีมลงเล่นด้วยความมั่นใจ สกอร์เป็นไปอย่างสูสี แต่สาวมะกันอาศัยลูกหนักและเกมรับที่เหนียวแน่น สาวไทยตามไม่ทันพ่ายไปอีก สิบแปดถึงยี่สิบห้า จบเกมสหรัฐอเมริกาเอาชนะทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด